ดีครับ วันนี้ก็มีเคสที่น่าสนใจนะครับ ลูกค้าไม่อยากเติมโคนปิดผมขาวอีกแล้วนะครับ ก็มาปรึกษาว่าจะทำยังไงดีนะครับ อาร์มเลยเลือกทำไฮไลท์ใหม่ทั้งศีรษะนะครับ เพิ่มไฮไลท์เข้าไป โดยใช้อัตราส่วนไฮโดรเจนที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อไม่ให้ผมเสีย ซึ่งเป้าหมายของอาร์มในวันนี้อาร์มตั้งใจจะทำให้สีผมตรงกลางและตรงปลายเนี่ยสว่างเท่ากับโคนที่ขาวนะครับ ระดับการฟอกผมที่อาร์มคาดหวังไว้ในเคสนี้ก็คือระดับ แปดถึงเก้า นะครับ ก็คือเกือบขาวแล้ว ก็พยายามใช้ไฮโดรเจนต่ำๆและทิ้งเวลาให้นานนะครับ เพื่อที่จะไม่ทำลายเส้นผมลูกค้า ในส่วนของการโทนเนอร์นะครับ วันนี้อาร์มเลือกโทนเนอร์ที่เก้าอี้นะครับ เพราะทาถนัดกว่า อัตราส่วนที่ใช้ก็คือสีม่วงเบอร์ สิบสอง นะครับ หนึ่ง ส่วนไฮโดรเจน สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ส่วน แล้วก็แชมพู หนึ่ง ส่วนครับ วันนี้ที่เลือกใช้สีม่วงระดับ สิบสอง เนี่ย เพราะว่ามันจะมีเม็ดสีสีม่วงค่อนข้างน้อยนะครับ เวลาโทนเนอร์แล้วจะไม่ทำให้สีผมลูกค้าติดข้ามไปเป็นสีม่วงนะครับ มันจะแค่ตัดสีเหลืองออกไป เคสวันนี้ก็ออกมาเป็นที่น่าพอใจครับ ก็คือทำสีผมตรงปลายให้สว่างขึ้นโดยที่ไม่ทำสีโคนนะครับ แล้วก็กลบช่วงรอยต่อระหว่างผมธรรมชาติและผมทำสีให้ดู smooth มากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะลูกค้าจะได้ไม่ต้องมาเติมโคนบ่อยๆอีกแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับ สวัสดีค่ะ